แกงดอกสะแล มาแล้วนะจ๊ะแกงสะแล อาหารเหนือ แกงแบบอาหารเหนือ อาหารป่า กินเลย ช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อน มันจะมีฝนตก ดอกสะแลก็ออกละ ช่วงนี้ การก้านไหนที่มันแข็งเราก็คายออกมา อืม ส่วนมากมันจะคายเกิน อืม อร่อย ปีหนึ่งได้กินสักครั้งบางปีไม่ได้กินเลย สมุนไพรไทย